สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับ MRPH อีกเช่นเคยวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนะครับผมโอ้วันนี้เป็นวันที่ดีใจมากๆอีกวันหนึ่งครับผมวันนี้ได้มาเจอพี่ๆทั้งพี่อามมี่นะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีโกบอยหรือเปล่านะโกบอยครัช วันนี้จะไปหาหมอปลานะครับผมจะไปหาเน็ตไอดอลอะไรนะเอกนุอิคุคิคุ <laughs> เอกอเดกโอเคผม ดูตาผมเยิ้มแล้วเดี๋ยวดูดิ นี่ผมเอาให้ดู <laughs> ชุดตีผึ้ง <laughs> พี่อามมี่นี่ชุดตีผึ้ง
สวัสดีค่ะ เตรียมตัวเตรียมตัว ไอ้เพิ่งต่อยเลย
ผมชอบตรงนี้อ่ะทิปเมืองทิพย์มากๆ
พระผ่านชีวิตเจ้า
เลิศ
มาแล้วมาแล้วรถมารอแล้ว
โกบอยครัช YouTube ยังไงก็เมื่อคืนผมลงคลิปไปเนาะผัดไทยไปหาพี่อามมี่ที่ร้านผัดไทยของเจ๊อ้วนเตาถ่านยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมดันไปลงตอน
น้ำซอสน้ำปรุงทางร้าน อันนี้น้ำมะขามนะแม่
เที่ยงคืนกว่าก็ขออภัยด้วยนะครับผมคนที่นอนดึกแล้วแบบหิวข้าวนะ
น้ำมะขามสูตรทางร้านโอ้โหดูสีสันเพื่อนๆสีสัน
เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้รับชม
ยอด นี่แหละบอกว่าเตามันจะหอมทาน
เอาเป็นแบบรอรับชมนะงั้นเดี๋ยวผมจะตัดให้ไวที่สุดนะโอเคครับผม รอติดตามกันด้วยนะครับเพื่อนๆโอ้โห ชีวิต มันต้องเดินไปข้างหน้านะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอบคุณครับ